บ้านไม้หลังงาม ไฟไหม้วอดทั้งหลังคาดไฟฟ้าลัดวงจร ข่าวลำสนธิ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิได้รับแจ้งจากอู่ช่างเปียกตำบลลำสนธิว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านริมถนนสุรนารายณ์ สองศูนย์ห้า บ้านโค้งกุญชรหมู่สี่ ตำบลลำสนธิ อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี พอถึงที่เกิดเหตุ ไฟกำลังลุกโชนจากชั้นสองของบ้านอย่างรุนแรง โครงหลังคาเหล็ก แผ่นกระเบื้องซีแพคทนความร้อนไม่ไหว ทรุดตัวลงเกือบทั้งหลัง นางวัฒนาบุญหรรษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิและนายวีระวรรณโสพลกำนันตำบลลำสนธิ พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันองค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิกำลังช่วยกันเร่งฉีดน้ำเข้าไปยังภายในบ้านเพื่อระงับต้นเพลิง พร้อมขอความช่วยเหลือรถดับเพลิงงานป้องกันองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีและรถดับเพลิงจากวัดหนองลีระดมช่วยกันระงับเหตุจำนวนสี่คัน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังไม่กล้าเข้าไปใกล้ระดมยิงอยู่ด้านข้างห่างๆรอเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามาตัดไฟและต้องระวังกลัวหลังคาที่เหลือจะทรุดตัวลงมาอีก โดยใช้เวลาในการระงับเหตุราว แปดสิบ นาทีจึงระงับเหตุไว้ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำสนธิสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์คือนายวิรุธ ราจันทา เจ้าของฟาร์มวัวนมวันเพ็ญฟาร์มที่อยู่ด้านหลังบ้านที่ไฟไหม้เกิดเหตุ เล่าให้ฟังว่าตนเองเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านชื่อนายวีรศิลป์ ล่าจันทา ตอนเกิดเหตุไม่อยู่บ้านไปทำธุระที่จังหวัดเลยซึ่งนายวิรุธได้อาศัยนอนอยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุตนได้รีดนมอยู่ด้านหลังได้มองเห็นว่าบ้านมีควันพุ่งออกมาจากชั้นสองจึงรีบวิ่งเข้ามาดูพบว่าไฟลุกจากห้องของตนเองจึงได้จะเข้าไปช่วยแมวสามตัวที่อยู่ในห้องนอนและจะนำทรัพย์สินอื่นๆและของมีค่ามีเงินราว หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกมาแต่ไม่ทันเพียงสองนาทีไฟลุกโชนอย่างรวดเร็วตนเองตกใจทำอะไรไม่ถูกจึงได้โทรหาเพื่อนชื่อช่างเปียกซึ่งอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนสุรนารายณ์ สองศูนย์ห้า เพื่อให้โทรหารถดับเพลิงของอบต.ลำสนธิมาช่วยดับเพลิงนายวิรุธยังกล่าวอีกว่าตนได้เสียบเครื่องชาร์จ power bank และชาร์จไฟฉายแบบสวมหัวไว้ในห้องของตนเองคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุไฟลัดวงจรและที่นอนเป็นนุ่นมีเสื้อผ้าเยอะมากประกอบกับบ้านเป็นไม้ซึ่งเป็นเชื้อไฟอย่างดี หลังระงับเหตุได้เจ้าหน้าที่สภ.จะได้พิสูจน์หาสาเหตุต่อไป ข่าวลำสนธิทีมคนรักบ้านเกิด Changmai รายงาน
อ่ามันจะทรุดมันจะทรุด เอ้ยระวังระวังระวังคานด้วยนะระวังคานทรุดด้วยนะ
ระวังหลังคาจะทรุดลงมา
ในห้องเรามีอะไร
ในห้องไม่ได้ทำกับข้าวแต่ว่ามันเป็นที่นอนอ่าซึ่งเป็นนุ่นนะ
ที่นอนเป็นนุ่นเหรอ
ครับที่นอนเป็นนุ่นผ้านวม
ในห้องเราอะนะ
กับห้องที่ผมนอนเนี่ย
ห้องห้องเราคือห้องจุดที่เกิดเหตุที่มี
ครับจะไปเจแมวนี่แหละ
ไฟ มีควันขึ้นนะครับ
ครับ แมว
ได้ไหม
ไม่น่าได้หรอก
ไม่น่าได้
เพราะว่ามันก็นอนเล็กๆอยู่ในสามตัวแม่มันมาคลอดลูกไว้
พัดลม
ครับ
ทุกอย่างเสียบอยู่คาหรือถอดออก
คาอยู่ครับ
คาอยู่ที่ปลั๊กทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
โทรศัพท์คาไปไหม
โทรศัพท์ไม่ได้ชาร์จแต่มันคาอยู่
ที่เสียบโทรศัพท์คาไว้อยู่
ครับ